ຍັງປຽກໆຢູ່ສຳລັບຮັງມັນ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ແມ່ມັນໄປໃສແລ້ວເນາະ ໂອ້ ເນົ່າພີ່ນ້ອງ ตายคาไข่ โอ้ เสียดายเลย หมดขึ้นละได้บ่เป็นหยัง นี่ อันนี้แม่นลูกเป็ดที่เกิดเองตามธรรมชาติเนาะ อ่า <laughs> บ่ได้หมายถึงว่าเอ่อมันอันฟักเองเนาะ แต่ว่าแม่ฟักเองตามธรรมชาติบ่ได้ให้อ่าตู้ฟักเนาะบ่ได้เก็บเข้าตู้ฟักพี่น้อง อันนี้แม่นหมายถึง <laughs> เกิดตามธรรมชาติเนาะพี่น้องนี่ สบายดีเนาะสบายดีพี่น้องหมู่ทุกคน มาพบกับข้อยอีกแล้วในช่อง ANP คนบ้านนอกพี่น้องมื้อนี้เปิดคลิปมากะมืดคือเก่าเนาะ <laughs> เพราะว่าหลังจากเลิกเวียกเลิกงานมาแล้วก็บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งไก่เนาะมื้อนี้เนาะแต่พาพี่น้องมาเบิ่งเป็ดเนาะเป็ดที่เลี้ยงไว้เป็นเป็ดเทพเนาะเป็ดเทพเป็ดเกิดบ้านเฮานี่แหละพี่น้องก็คืออยู่ที่ฟาร์มของข้อยนี่แม่นจะเลี้ยงเป็ดแบบมันบ่คือไก่เนาะก็คือไก่นี่ข้อยจะให้แม่พันธุ์มันไข่เนาะหลังจากที่มันไข่แล้วจะเก็บไข่มาเข้าตู้ฟักเนาะหลังจากที่อ่ามันฟักออกมาจากตู้แล้วก็เลี้ยงเป็นอนุบาลลูกไก่เนาะแต่ว่าสำหรับเป็ดนี่ต่างเนาะเป็ดนี่ข้อยจะบ่ได้เก็บเข้าตู้ฟักสำหรับไข่มันก็คือให้แม่มันฟักเอง หลังจากที่แม่มันฟักเบาะแตกเป็นตัวแล้วข้อยจะเอาลูกของมันนี่ไปเลี้ยงต่างหากเนาะแล้วก็ให้แม่มันแบบกินอาหารเต็มที่แล้วก็มันไข่ใหม่เนาะพี่น้องสาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้ก็คือถ้าเราบ่ให้มันเลี้ยงลูกเองเนาะก็คือจะเฮ็ดให้รอบต่อไปของการกลับมาไข่ใหม่นี่มันไวขึ้นบ่ว่าจะเป็นเป็ดหรือว่าไก่ก็ดีพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอ่อเบิ่งลูกเป็ดเนาะที่ฟักเองที่แม่ฟักเองตามธรรมชาติเนาะว่าจะหลายเท่าใดแล้วก็มีอีกแม่หนึ่งพี่น้องที่มันฟักก่อนหน้านี้แล้วเนาะมันพาลูกมันออกไปแล้วก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปซอกเบิ่งเนาะมันเห็นมันลอยอยู่ในหนองอยู่วังอ่าตอนวังเว้นนี่เนาะเห็นมันลอยในหนองเดี๋ยวจะไปซอกเนาะเพราะว่าถ้าปะโดนไปแล้วก็ย่านปลากินแน่แล้วก็ย่านงูย่านหยังแน่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเอาพี่น้อง อันนี้ก็มาฮอดคอกเป็ดแล้วเนาะเป็ดที่เลี้ยงไว้อันนี้ก็เป็นเป็ดเทพเป็ดกึ่งแหละพี่น้อง นอนทั้งพุ่นแน่เนาะอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นคอกมันพี่น้องคอกสำหรับเลี้ยงเป็ดเนาะอันนี้ก็ฝนตกเปียกเปื้อนเลยพี่น้องนี่มาเบิ่งทางในเนาะใช่แม่ฟักเองพี่น้องสำหรับเป็ดนี่เออถือว่าหลายอยู่พี่น้องนี่ อันนี้ก็กำลังฟักไข่อยู่เนาะนี่ยังยังบ่ยังยังบ่เบาะเทื่อเนาะพี่น้องนี่ไข่ก็หลายอยู่นี่อืมเอาเอาเอาบ่กวนละอืมทางมันทางมันพี่น้องนี่นี่ก็แม่นกำลังฟักอยู่อืม ทางนี้คอยจะเฮ็ดฮังไว้แบบนี้แหละพี่น้องนี่เฮ็ดฮังไว้หลายๆฮังก็ให้มันเลือกไข่เลยเนาะว่ามันจะไข่ตัวใดก็ให้มันเลือกไข่ไปเลยก็เป็ดก็บ่หลายปานใดพี่น้องมีประมาณอยู่ที่ยี่สิบปลายตัวเนาะกำลังกำลังมีแผนที่จะนำเข้าอีกพี่น้องเพื่อให้มันผลิตลูกเป็ดได้หลายๆตามความต้องการเพราะมีความต้องการสูงสำหรับลูกเป็ดส่วนนี้ก็เป็นไก่แม่นี่หมูได้ลูกจักตัวนี่เออเราจะได้ลูกแต่สองตัวเห็นมันย่างเลาะอยู่พี่น้องตัวนี้เอาแต่เป้าหมายเฮามื้อนี้มาเบิ่งเอ้านี่พี่น้องเบิ่งลูกเป็ดมันหาจะฟักแล้วใหม่ๆเลยพี่น้องเบิ่งนี่ยังเปียกๆอยู่สำหรับรังมันแต่บ่ฮู้แม่มันไปไสแล้วเนาะโอ้เน่าพี่น้องตายคาไข่โอ้เสียดายเลยหมดขึ้นละได้บ่เป็นหยังนี่อันนี้แม่นลูกเป็ดที่เกิดเองตามธรรมชาติเนาะอ่า <laughs> บ่ได้หมายถึงว่าเอ่อมันอั่นฟักเองเนาะแต่ว่าแม่ฟักเองตามธรรมชาติบ่ได้ให้อ่าตู้ฟักเนาะบ่ได้เก็บเข้าตู้ฟักพี่น้องอันนี้แม่นหมายถึง <laughs> เกิดตามธรรมชาติเนาะพี่น้องนี่เดี๋ยวเรามานับเบิ่งว่าได้จักตัวพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเลยเนาะเก็บใส่คุนี่เลยเนาะเราจะเอาไปไว้อยู่บ่อนเราจะอนุบาลเนาะพี่น้องเพราะว่าลูกเป็ดเราจะเลี้ยงเองเนาะลูกเป็ดลูกไก่อ่าได้สองตัวแล้วเนาะสองสี่อันนั้นแม่นเสียงแม่มันฮ้องเนาะพี่น้องแม่เป็ดฮ้องมันเอิ้นลูกมันไปได้สี่หกแปดโอเคสิบสิบสิบตัวแล้วพี่น้องสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอเคสิบสี่พี่น้องสิบสี่ตัวแล้วนั่นนี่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 อีกสิบหกตัวพี่น้องทั้งหมดลูกเป็ดเนาะนี่ลูกเป็ดสิบหกตัวส่วนตัวนั้นน่าจะเป็นแม่มันเนาะพี่น้องเห็นมันฮ้องอยู่โอ้ยยังอีกตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวแสดงว่าแม่นี่ได้สิบเจ็ดตัวเนาะนี่จับลูกเป็ดพี่น้อง <laughs> แลนไว้ขนาดตัวน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยเอ้ยเกือบลงน้ำนะพี่น้องนี่ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็แม่นบอนที่ใช้สำหรับให้อาหารเป็ดเนาะเป็ดพ่อแม่พันธุ์นี่แล้วก็เป็นคอกแล้วก็อันนี้จะเป็นบอนให้มันลงน้ำหนองพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะนี่น้องตัวที่สิบเจ็ดพี่น้องก็คือแม่เดียวเนาะได้ลูกสิบเจ็ดตัวแต่ว่าก็ ตามสังเกตนี่ยังเห็นลูกเป็ดมันตายในห้างนี้อีกพี่น้องอ่าสองตัวเนาะสองตัวก็แสดงว่าถ้าบ่ตายเนี่ยเราจะได้ลูกเป็ดอยู่ที่สิบเก้าตัวพี่น้องสำหรับการฟักเองตามธรรมชาติเนาะให้แม่ฟักเองบ่ได้ให้อ่าตู้ฟักเนาะเราบ่ได้เก็บไข่เข้าตู้ฟักก็ถือว่าได้หลายพอสมควรพี่น้อง เสียงก็อยากหอบๆเลยพี่น้องไล่เป็ดน้อยตัวเมื่อกี้นี่เนาะเดี๋ยวเขาจะเอาไปบอนเขาจะเอาลูกเป็ดนี่ไปบอนอนุบาลเนาะพี่น้องไป ติดตามไปนำกัน ส่วนอนุบาลก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่บอนที่ใส่อนุบาลลูกไก่เนาะแล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในหลายๆคลิปเนาะอ้าวมาแล้วเนาะมาฮอดบอนอนุบาลเขาละอึ๊บอืมแต่ว่าสำหรับลูกเป็ดนี่พี่น้องข่อยจะบ่ได้อนุบาลอยู่นี่เลยเนาะเพราะว่าพื้นนี่มันเป็นพื้นปูนแบบนี้มันบ่เหมาะสมกับการอนุบาลลูกเป็ดเนาะแต่ว่าให้อยู่นี่ประมาณ สามสี่มื้อนี่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้เนาะเพราะว่าเป็ดนี่มันต้องการน้ำหลายเนาะมันกินน้ำหลายมันลิ้นน้ำแล้วก็เฮ็ดให้พื้นพื้นนี่เปียกเปื้อนเฮ็ดให้เกิดพวกพยาธิพวกเชื้อโรคเนาะมีไห้มีหนอนมีหยังเกิดขึ้นพี่น้องฉะนั้นมันบ่เหมาะสมเนาะสำหรับแต่ว่าไก่นี่ก็ได้เนาะบ่ได้เป็นหยังไก่นี่เพราะว่าขี้ไก่มันก็บ่ได้เปียกเปื้อนขนาดนั้นก็พอถูกอ่าอ่าขี้แกบเนาะแล้วก็ถูกอ่าความร้อนของหลอดไฟนี่มันก็เฮ็ดให้ขี้มันแห้งเนาะแต่ว่าเป็ดนี่บ่พี่น้องขี้ขี้บ่แห้งเป็ดนี่เพราะว่าน้ำหลายเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไต่ไฟก่อนอืมอันนี้มันลูกเป็ดน้อยของเราเนาะลูกเป็ดเทพสิบเจ็ดตัวพี่น้องอืมถอกออกมาเลยซะจะง่ายเออเอาเบิดละนี่พี่น้องทั้งหมดก็คือหนึ่งแม่พี่น้องเป็ดเทพเป็ดแม่พันธุ์หนึ่งแม่ได้ผลิตลูกเป็ดให้เราอยู่ที่อ่าสิบเจ็ดตัวสำหรับคอกนี้แต่เสียดายมันตายไปสองตัวที่เห็นมันอ่าอยู่ในคอกเออขออภัยเนาะอยู่ในห้างหั่นพี่น้องตายไปสองตัวสั้นเราจะได้ลูกเป็ดอยู่สิบเก้าตัวพี่น้องถือว่าหลายพอสมควรเนาะแล้วเป็นน้อยงามๆเดี๋ยวอ่าจะพาพี่น้องไปซอกอีกแม่หนึ่งเนาะเพราะว่าเห็นมันพาลูกมันลอยอยู่ตามน้ำหนองเนาะบ่รู้ว่ามันนอนอยู่ไสแม่นั่นก็หลายพอสมควรพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามไปนำกันไปพี่น้องไปซอกเป็ดเป็ดน้อยเนาะเพราะว่าแม่มัน อ่าเพราะว่ามันฟักอยู่สองแม่เนาะแต่เก็บบ่ทันเนาะเก็บลูกเป็ดบ่ทันแล้วก็แม่มันฟ้าแม่มันพาออกจากห้างเนาะแล้วก็ลงมาหนองนี้ลงมาสระนี่ก็เลยย่านเนาะเพราะว่าถ้าปล่อยมาแบบนี้ก็ย่านศัตรูเนาะพวกงูพวกปลาพวกอย่างนี้แหละกินพี่น้องปลาดุกใหญ่นี่ก็หลายเนาะปลาดุกปลาคอนี่ก็กินเป็ดน้อยนี่เพราะว่าเห็นมันลอยอยู่แถวนี้เนาะวังสวยนี่พี่น้องเห็นอ่าแม่มันพาลูกลอยแถวนี้แหละเดี๋ยวมันอาจจะนอนแถวนี้พี่น้องเออนี่นี่เห็นละเห็นละโอ้ยย่านแต่มันพาลูกมันลงน้ำพี่น้องงูว่าจะเก็บได้บ่เนาะเห็นบ่กระลายอยู่ได้พี่น้องเดี๋ยวเข้ามาจับน้ำกันเนาะแล้วก็มานับไปว่าจะได้จักตัวได้แต่ก็ย่านจะพาย่านแต่มันพาลูกมันลงน้ำพี่น้องจับยากอย่าพาลูกลงเด้อเบิ่งแม่มันนี่น่า <laughs> น่าจะสู้พี่น้องน่าจะบ่ให้จับง่ายๆเนาะโอเคสองแล้วพี่น้องนี่เริ่มลูกพาลูกลง <laughs> แม่เป็นให้นะพี่น้องอ้าวตัวสี่ตัวเนาะพาลูกลงไปกลางละให้แต่ก็บ่เป็นอย่างดอกพี่น้องเพราะว่าหลังจากนี้เอาลูกมันไปเลี้ยงประมาณ สามสี่มื้อนี่มันก็ลืมลูกแล้วพี่น้องมันลืมลูกแล้วก็มันไปกินอาหารแล้วก็มันกลับมาไข่ใหม่หมายถึงเฮ็ดให้หอบเวียนในการไข่นี่มันไวขึ้นแต่ว่าถ้าเฮาปะให้มันเบิ่งลูกแบบนี้นี่บางทีเป็นเดือนเป็นเดือนเดือนปลายมันก็บ่ไข่ได้พี่น้องอันนี้ก็แม่นผลเสียเนาะเฮ็ดให้เฮาเสียอาหารเสียเวลาไปซื่อพี่น้อง <laughs> เอามาเอาลูกเพิ่นเอาเพิ่นให้พี่น้อง <laughs> อ่าแต่บ่ฮู้จะจับได้แนวไหนเนาะสำหรับสองตัวเออสี่ตัวเนาะห้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งดีๆแล้วห้าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองล่อให้แม่มันมาเนาะแม่มันมาว่าลูกมันจะมาบ่มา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 พาลูกมาถ้าจับบ่ได้นี่น่าจะได้ลงน้ำเลยนี่พี่น้องเดี๋ยวค่อยจะลงน้ำเลยเนาะเพราะว่าอยากจับให้แล้วมื้อนี้เลยมาแล้ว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 พี่น้องมันพาลูกมาฟังแล้วเนาะเดี๋ยวจะจับเอาเลยเนาะอีกห้าตัวที่เหลือ สี่ สี่ ห้า เอาพี่น้องหลังจากที่ไปจับลูกเป็ดมาเนาะวันหนึ่งนี่ได้ทั้งหมดแม่นี่แม่น เก้าตัว ก็ถือว่า บ่หลายปานใดเนาะ แต่ว่าแม่ทำอิฐนี่หลายพี่น้อง อ่าได้สิบเจ็ดตัวรวมตัวที่ตายนี่ก็น่าจะสิบเก้าแม่นั้นแต่ว่าก็เสียดายอยู่แต่ว่าแม่นี่ได้เก้าตัว บางทีอาจจะเป็นเพราะ ช่วงฤดูฝนแน่เนาะบางทีไข่มันอาจจะเสียเนาะไข่เน่าแหละพี่น้องถึกน้ำฝนถึกไอฝนอหย่างประมาณนี้ ว่าก็เห็น อ่ามันไข่หลายเนาะสำหรับแม่นี่แต่ว่าลูกมันเกิดแต่น้อยเดียวเนาะหรือว่า คันเป็นญ้อนตัวผู้น้อยแต่ก็บ่น่าจะแม่นเนาะเพราะว่าตัวผู้หลายเนาะ ไข่น่าจะมีเชื้อหมดทุกหน่วยแต่ว่ามันน่าจะเน่าแหละพี่น้องน่าจะเสียเนาะ เดี๋ยวก็นี่ ลูกเป็ดไปเอามาเนาะเดี๋ยวจะมาปล่อยใส่กับหมู่มันเลยพี่น้องมา อ้าวมาแล้วเพิ่มอีกเก้าตัว อืม โอเคปล่อยลงไปเนาะ มันก็มีหลอดไฟเนาะที่สร้างความอบอุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้ำให้อาหารเนาะ ก็พอดีสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าก็ ยี่สิบหกพี่น้องรวมทั้งหมดได้ลูกเป็ดอยู่ที่ยี่สิบหกตัว สำหรับเป็ดอ่า เป็ดแม่พันธุ์เป็ดเทพสองแม่ได้ผลิตลูกเป็ดให้เราอยู่ที่ยี่สิบหกตัวพี่น้อง แต่ก็เดี๋ยวมันก็แม่มันก็จะไข่ใหม่พี่น้อง ถ้าเราแยกลูกออกมาเลี้ยงต่างหากแบบนี้เฮ็ดให้แม่มันไข่ไวขึ้นบ่ว่าจะเป็นเป็ดหรือว่าไก่ก็ดีพี่น้องไก่นี่แฮ่งกลับมาไข่ฮอบใหม่นี่ไวกว่าเป็ดเนาะถ้าเราเกลืออาหารที่ดี หมายถึงพวกโปรตีนพวก อ่าสิ่งที่เฮ็ดให้มัน ไปกระตุ้นเฮ็ดให้มันพร้อมที่จะกลับมาไข่ เฮ็ดให้มันไข่ได้หลายแล้วก็เฮ็ดให้กลับมาไข่ฮอบใหม่นี่ไวขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวจะให้น้ำให้อาหารเนาะติดตามไปนำกัน อ้าวพี่น้อง อันนี้ก็แม่นตอนนี้ก็ได้ให้น้ำให้อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอาหารก็เป็นอาหารอ่าของลูกไก่เนาะให้กินอาหารสูตรเดียวกันพี่น้องสำหรับลูกเป็ดนี่ก็อันนี้ก็เป็นลูกเป็ดเทพเนาะอ่าที่ได้จากสองแม่สองแม่พันธุ์อ่าได้ลูกเป็ดอยู่ทั้งหมดอยู่ในนี้อยู่ที่ยี่สิบหกตัวพี่น้องเพราะว่าได้แม่ทำอิฐนั้นสิบเจ็ดแม่ที่สองเป็นเก้าเนาะพี่น้องแล้วก็มีหลอดไฟสร้างความอบอุ่นเนาะแต่แต่ว่าข้อยจะบ่ได้เลี้ยงโดนเนาะอยู่ในนี้จะบ่ได้อนุบาลโดนจะให้อยู่นี่ประมาณอ่าสามสี่มื้อพี่น้องเพราะว่ามันอยู่โดนบ่ได้เนาะเมื่อมันใหญ่ขึ้นมันลิ้นน้ำหลายมันกินน้ำหลายขึ้นสิเฮ็ดให้พื้นนี่มันเปื้อนเนาะมันบ่คือกับลูกไก่พี่น้องบ่คือกับลูกไก่พื้นเมืองเรานี่อนุบาลได้เนาะในบ่อนอนุบาลแบบนี้พี่น้องแต่ว่าลูกเป็ดเราต้องอนุบาลอยู่ในบ่อนที่พื้นพื้นคอกอนุบาลนี่มันระบายได้ดีเนาะระบายบ่ว่าจะเป็นขี้มันเศษอาหารหรือว่าน้ำก็ดีเนาะมันระบายลงหลุมได้อันนี้จะเป็นการดีแต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้นี่พื้นมันเปียกมันเปื้อนเฮ็ดให้เป็ดน้อยตายพี่น้องเฮ็ดให้เป็ดบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องขอบใจเด้อสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะถ้าหากว่าผู้ใดที่มักเนาะชีวิตแบบนี้อยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาแบบนี้ก็ฝากกดติดตามเนาะพี่น้องถ้าว่าไปที่มักบรรยากาศแบบนี้เนาะกดติดตามช่องไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปจากข้อยแล้วก็เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ข้อยเองจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบใจพี่น้อง